ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับคุยกันสบายๆนะครับอยากจะนำเรื่องดีๆนะครับมาพูดมาคุย นะครับสิ่งที่ผมได้ทำเป็น กิจวัตรประจำวัน และก็คนในครอบครัวเราทำเป็นกิจวัตรก็คือเมื่อเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยนะครับเราก็จะได้เจริญอานาปานสตินะครับโดยการที่เราวางจิตตามรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าออกและก็พิจารณาเห็นจิตเกิดดับว่าจิตนี้ไปตั้งอยู่ที่รูปอยู่ที่เวทนาอยู่ที่สัญญาอยู่ที่สังขารและมันก็เกิดนั้นก็ดับอยู่อย่างนี้ เมื่อพิจารณาบ่อยๆนะครับเราก็จะได้เห็นถึงธรรมชาติและความจริงแท้ตามที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าจิต มโนวิญญาณดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนนะครับและธรรมชาติของจิตนั้นพระเจ้าเปรียบเหมือนกับวานรท่องเที่ยวไปในป่าใหญ่จับกิ่งไม้เกาะกิ่งไม้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนั้นเรื่อยไป นี่คือสิ่งที่เราได้มาใคร่ครวญแล้วก็ทบทวน และหลังจากที่เราได้ เจริญอานาปานสติเราก็จะเจริญเมตตาแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั่วทุกโลกธาตุโดยไม่มีประมาณ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ที่ไม่เคยเกิดเป็นมารดาบิดาพี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวบุตรธิดาโดยกาลนานนี้มิใช่หาได้ง่ายเลยข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าเพราะว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏเพราะเหตุเพียงเท่านี้พอทีเดียวที่จะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอเพื่อจะคลายกำหนัดพอเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ และพระเจ้าก็ได้ตรัสถึงพระสูตรสำคัญแม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนตรัสรู้นั้นเป็น โพธิสัตว์ ก็ยังไม่รู้ไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่พระเจ้าตรัสเอาไว้ว่า เพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่อย่างเราและพวกเธอทั้งหลายจึงท่องเที่ยวไปมาในสังสารวัฏตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ดังนั้นสิ่งพระเจ้าได้มีอุปมาไว้และก็ได้ถามสาวกว่า ไฟที่ลุกโพลงบนศีรษะและเสื้อผ้า สิ่งที่ควรจะทำโดยรีบด่วนคืออะไรสาวกที่ไม่รู้ก็จะตอบว่าสิ่งที่ทำโดยรีบด่วนก็คือการที่ดับไฟที่ศีรษะและก็เสื้อผ้าแต่พระเจ้าได้ตรัสว่าสิ่งที่ต้องทำโดยรีบด่วนคือการได้รู้อริยสัจสี่ ดังนั้นอริยสัจสี่นั้นชาวพุทธของเราอาจจะเข้าใจว่าเรารู้แล้วก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่สิ่งที่พระเจ้าตรัสเอาไว้คือทุกข์นะครับเราเข้าใจกันว่าทุกกายทุกใจแต่โดยรายละเอียดแล้วก็มีว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักเป็นทุกข์ความปรารถนาสิ่งใดและไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์กล่าวโดยย่อคืออุปทานขันธ์ห้า ส่วนสมุทัยก็คือเหตุเกิดแห่งทุกข์นั้นพระเจ้าตรัสว่า กามตัณหา ตัณหาในกามภวตัณหา ตัณหาในความมีความเป็น วิภวตัณหา ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น ส่วนนิโรธก็คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ก็คือการสละนะครับในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่นนะครับ อุปทานทั้งหลายนะครับ ตัณหาอวิชชา นี่คือสิ่งที่เราต้องละวางจางคลายให้เร็วที่สุด และในเรื่องของมรรคก็คือหนทางในการดับทุกข์ก็คือพระเจ้าตรัสเอาไว้ว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะความดำริถูกต้อง สัมมาวาจา การพูดจาถูกต้อง สัมมากัมมันตะการงานถูกต้อง สัมมาอาชีวะก็คือการเลี้ยงชีพถูกต้อง สัมมาวายามะความเพียรถูกต้อง สัมมาสติก็คือการระลึกถูกต้อง และสัมมาสมาธิคือความตั้งใจมั่นถูกต้อง เพราะอริยมรรคมีองค์8นั้นเป็นหนทางในการดับทุกข์ นี่คือสิ่งที่อยากจะได้นำมานะฝากเพื่อนมิตรทั้งหลาย เพราะในแต่ละวันนั้นนะครับ เราเองนั้นจะต้องพิจารณาใคร่ครวญอยู่เป็นประจำ เพราะความเกิดเป็นมนุษย์นั้น มันแสนยาก เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะครับ สิ่งที่เราควรรู้ก็คือว่า ชีวิตคนนั้นแสนสั้น ความไม่แน่นอนในชีวิตพระเจ้าให้เรานั้นพิจารณาก็คือว่าแม้กระทั่งการที่เรากำลังเคี้ยวคำข้าวอยู่ เราอาจจะไม่มีลมหายใจต่อไป หรือการหายใจเข้า อาจจะไม่ได้หายใจออก หรือการหายใจออก อาจจะไม่ได้หายใจเข้าเป็นลมหายใจสุดท้ายของเรา พระเจ้าจึงให้เรานั้นเจริญมรณสตินะครับหมั่นพิจารณาใคร่ครวญและให้เรานั้นมีสติมีสัมปชัญญะตลอดเวลา ก็ขออนุญาตที่จะฝากข้อธรรมดีๆ ในวันนี้ให้ทุกท่านได้พิจารณาใคร่ครวญนะครับ ว่านี่คือสิ่งที่เราเองนะครับ เมื่อมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เราก็ควรที่จะข้ามพ้นนะครับ จากความทุกข์ข้ามพ้นจากวัฏสารก็คือการเกิดแก่เจ็บตายให้ได้ ในโอกาสนี้ขอฝากทุกท่านได้พิจารณานะครับ ขอขอบคุณครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน